เฮ้ยหัวหน้า เจ้าให้หนังเนี่ย
เอ้า
ทุกคนอีกแล้วครับมีคนมาที่นานะครับไม่รู้ว่ามาทำอะไร
เฮ้ย ใครอ่ะ
เนี่ยสาเหตุที่ผมล้อมกำแพงรั้วเพราะว่ามีคนทำอะไรมั่วสุมกันที่ลองทายไปได้น้อง ทายยัง ทายเนาะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ
ใครวะ
ชอบทำอะไรมั่วสุมกันทั้งวัยรุ่นทั้งอะไรมาจับกลุ่มกันนะครับบางทีเราไม่ได้อนุญาตไงบางทีเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวเนาะเป็นเป็นเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลที่เราทำไว้ปลูกบ้านทีนี้มันมีคนเข้ามามั่วทั้งเด็กมาเล่นน้ำมั่งอะไรมั่งนะครับเนี่ยครับมาอีกแล้วไม่ไม่รู้ว่าเป็นใครมีท้ายไปแน่นอนเนาะท้ายไป
อืม
แจ็คเป็นไผมามั่วซั่วเลยวะ
เนี่ยรถใครเนี่ย
มาพาไปดูดิหอย
ไปไป
เฮ้ย หัวหน้า เจ้าให้หนังเนี่ย
เอ้า
เอา
เอ้า
เอ้า
ตาเดี๋ยวตาอะไรวะตาอะไรนะ
แปะเมนไง
อ๋อที่เราเจอกันปีก่อน
แมน
ที่เจ้าเคยขายหมูหันให้คอย
แมน
<laughs>
เออ
ที่เคย
แมนเสียตีป่ะนี่
แม่นเขาเสียตี
ผมกำลังสิโทรหาพอดีเลยผมกำลังสิโทรหา
ฮะ เราเจ้ามายังเนี่ย
ผมว่าสิเอาหมูหันมาฝากเจ้า
เจ้าคู่โทรหาคอย
โอ้ กำลังเนาะสิเซอร์ไพรส์
ฮะ
สิสะไพ
การเสื้อผ้า
ครับผม
เราเจ้าว่าคิดว่าคอยสิอยู่บ้านเรื่องเลย
แท็กซี่อยู่หรือบ่อยู่กับใครสะไพไปก่อนนะเอา
ถ้ามาแบบเราไม่รู้เผื่อเราไม่อยู่บ้านอย่างนี้นะอยู่ต่างจังหวัด
เออ
อ่า
อ๋อ
เจ้าสิบ่เฝ้าซะวะ
เออ
คอยก็กินผู้เดียวแล้วเนาะ
เออบรรยากาศมันได้
อ้าวเอ้า
เจ้ามายังเนี่ย
สิพาเจ้ามานั่งเล่นหมองนี่คอยบ่ได้ไปเฮือนเจ้าเด้สิโทษ
อ๋อ กะว่ามามาฮอดสิโทรบอกข่อยทีหลัง
บรรยากาศดี
เออ
อืม
ได้เห็นว่าบรรยากาศดีนี่
อ๋อ
ใช่ท่ามกลางทุ่งนา
พื้นที่สวย
ใส่เมียเจ้าเนี่ย
ทำเลฮะ
ใส่เมียเจ้า
บ่มี
บ่มีหรือบ่มา
บ่มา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 
เฮ้ยโปรโมทแต่ของสวยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมียมองคลิปนี้เมียถึงดึกได้อยู่ไม่ได้เข้าบ้านอีกแล้วนะ
นี่
โอ
เฮ้ย
หมูหัน
้
น่ากินอ่ะ
เจ้าก็ว่าเสียว่าเสื้อผ้ามาฝากข่อยโอ้
แมน
ชิม
หิวเขาพอดีข่อยก็ว่าอยู่ผู้ใดวะ
ข่อยก็
กำลังหิว
เออ
ว่าอยู่
ข้าวเลย
ลอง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 
นี่นี่เอาเอาเอาคือเก่ามึง
โอ้ มามา
อย่าไปซีเรียส
เอาเหนียวไหมเจ้าเสียบไหม
โอ้
ฮะเสียบไหม
เสียบไว้เสียบไว้
อันนี้อีหยังนี่
ไม่ไม่ไม่
หม้อไหม้บ่ฮัลโหลฮัลโหลได้บ่
ได้
โอ้
น้ำจิ้มหอมมากเลยอ่ะ
อืมคือ
ป๊า
มัน
เก่ามึง
ได้กลิ่นมะขาม
พี่น้องครับมาเบิ่งใกล้ๆกับพี่น้องนี่ครับเป็นได้กินแห้งนี่นะครับอันนี้เขาเอิ้นน้ำจิ้มยังครับเนี่ย
สุดยอด นี่ ตัวนี้มะขามเปียกครับผม
น้ำจิ้มมะขามเปียก
อืม
จ้า
เอาอันนี้เลย
ตัวนี้กับมะขามเปียกให้สองเลย
อ๋ออันนี้น่ะ
ซีฟู้ดครับผม
ซีฟู้ดอันนี้
ซอสดำครับ
โอ
สีหวาน
อันนี้ซีอิ๊วหวาน
้
ครับผม
เจ้ากินแม่ของเจ้าไหม
เอา
อืม
พอจะกล้ากินก่อน <laughs> เสียมารยาทตรงนี้
เอา เอา
เอานั่ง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 
นังจังไหนก็ให้มากินก่อนเอาเอิญมากินไหนนี่ว่าสิโทรหาล่ะล่ะ
ฮะ นี่นี่เนี่ย โอ้กับโบโทรบอกลงนะ
มาสะไพ
ชิมก่อนเด้อ
อ๋อ
<laughs> เอาเอาลองเบิ้งลองเบิ้ง
กินก่อนกินก่อนกินก่อน
อืม
ลองเบิ้งลองเบิ้ง
มาครับพี่น้อง
อ่ะ
เอาน้ำจิ้มมะขามเปียก
อืม
ข่อยกับน้ำได้แตกแล้วขนาดของข่อย <laughs> โอ้ย
นี่ครับพี่น้องโอ้ยน้ำจิ้มมะขามเปียกปาด
อืม
โอ้โห
อืม
อืม
กรอบมาก
อืม
น้ำจิ้มอร่อยอ่ะมันมีความเป็ดเป็ดเป็ดเผ็ดเปรี้ยว
เหมือนเดิมไหม
นิดๆกลมกล่อมเหมือน
คือเก่าคือ
หรือว่า
เดิม
ปีที่แล้ว
โอเค
อืมมันมี
อร่อย
มันมีกลิ่นมะขามเปียกหอมๆหน่อยๆนึง
อ
ใช่
อื
ื
ม
ม
ไหนลองน้ำจิ้มซีฟู้ดดิสิ
อ่ะซีฟู้ดตัวนี้ครับผมลองเบิ่ง
อือ
อืม
อืม
ปาด
อืมข่อยขนมลายแตกด้วยเนาะ
อืม
เดี๋ยวเจ้าก็มากิน
ใครเจ้าเอามาฝากเจ้า
กิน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 
อร่อย
บอ
มามากิน
มากินแล้วกันแล้ว
ข่อยมาฝากเจ้า
ฮะ
บอเอาข่อยมาฝากเจ้า
เอาฝากซื้อเนี่ย
เมน
พี่นะ
ฮะฮะ
หมูหมู
เสี่ยตี๋ตัวนี้นี่ไส้นี่นี่หาโลซีไหน
มามากินกันมากิน หาโรซีบ่
ห้าโลสี่
เมน
สมมติเจ้าขายหน้าร้านได้บ่เนี่ย
พันหา
พันหา
ครับ
สมมติ เอฟ ซี เขาอยากกินเนี่ยสั่งจากไส
อ่าสั่งได้
เฟซเจ้าวะ
เฟซผมหลักอะเพจ
อ๋อมองนี่เนาะ
ครับข้างล่าง
เจ้า บ้านเจ้าใส่กันวะ
จังเกาอำเภอสำโรงทาบ
อ๋อจังหวัดสุรินทร์
อ๋อบ้านจังเกาสำโรงทาบอยู่สุรินทร์เท่านี้เนาะ
เมน เมนครับผม
นั่งล่างก็นั่งล่างเอา
เอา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 
เอาเอาโต๊ะออกกันนะ
เอาซีอิ๊ว
จัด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 เดี๋ยวสิเสิร์ฟน้ำให้กินไปก่อน
นั่งสมาธิลง
โอ้ยโอ้ยสุดสุด
อืม อร่อยมากมาค่ะทุกคน
เมน
โอ้พี่น้องครับ แซ่บๆกันครับ
ขันบ่ฟอเฮ็ดจังไดเนาะอี
ป้าเจ้าคือมาตอนแดดฮ้อนวะเจ้าคือมาแต่ไอ้เศร้าๆฮะ
ข่อยวางพอดี
นี่ครับพี่น้องโอ้โหน้ำจิ้มปลาเถอะ
อืม
อู้ว้าว อือ อืมจิ้มดู
หนังบางๆเนี่ยน้ำจิ้มเนี้ยอร่อยน้ำจิ้มมะขามอ่ะ
อืมหอมมะขาม
อร่อย มันข้น
อืม
อืมเสียงคือคักเลย
หน่อยเนาะ
มาทุ
พี่น้องครับงานแต่งงานบวชหรือว่าวันเกิดนะครับสั่งไปกินนี่หมอเลยเลี้ยงหมู
เลี้ยงครอบครัว
สังสรรค์ในหมอมากเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงเพื่อน
ใช่
ได้หมดเลย จะเลี้ยงกิ๊กเลี้ยงกักก็ได้
อันนี้น้ำครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะบริการดีมากเลยอ่ะ
นี่ครับผมซื้อมาอีกแล้ว
นี่ก็ซื้อมากันบ่
แมนครับผม
ใจดีนะ
สุด
ไก่ปีนข้าวนอกบ้านนะเนี่ย
ๆเหรอ
พอดีเลยลาบปาก
พื้น
มาไหมหัวหน้า
มา
พื้นเอาเลยครับเอาเลยพื้นที่ง่ามแม่งอันนี้กับปูเฮือนป่ะครับนี่
เอาเลยบอก
ใช่ค่ะ
อันนี้ว่าเฮ็ดเพชรบ้านครับผมื
อ ม
เดี๋ยวจะเดือนนายละ
มีป่าบ่
ป่ามีอยู่ครับผม
ยังเลย
ตอนนี้หลายบ่
โอ้ยังหลายดิ
เอาไปเผาขาย
บ่ตลาดนัดผมยังหลายเลยอยู่นี่มีหรอก
<laughs> มา
เอาลองเบิ้งลองเบิ้ง
กินกินกิน
อ่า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 
อร่อยอ่ะ
แซ่บ
อืม
หูดังกรวบๆเลยโอ้เป็นอะไรแซ่บเถอะ กินจุ่มมัน อือ
อืม
อืมนี่
สโลแกนเขาก็มีเลย
หืม
สโลแกน
โปรแกรมอย่าง
นี่ยัง
กรอบขนาดระวังบาดปากกันด้วย
อืมแบ่
อืม
ระวังบาดปาก
ตะลึงตึงจึงจึงจึง
อืม
อ่าลองเบิ้งลอง
ทีเนี้ยเนื้อมันสามารถเอาไปทำอะไรได้มั้งทอด
ตัวนี้ทำแบบแห้งให้เรียบร้อย
อืม
พร้อมทานได้เลย
อืม
พร้อมทานเลยครับตัวนี้ เจ้าหิวไหมบ่
นั่นหิว
ไม่มันอร่อยด้วย
บ่
อืม ทำไมอร่อยก็กินไม่ได้นะอ่ะเรื่องจริงเนาะ
เนียนก็เห็นข่อยนั่งเบิ่งจ่องกินก่อนไม่ต้องเสียบเนาะ เบิ่งก่อนปะ
มันแสบเจียวบักขามนี่แหละหัวหน้า
หื
อืม
เจียวบักขามมันแสบดีมาครับว่า
อืมอันนี้อร่อย
บ่
มันหอมบักขาม
อืม กินกับผลไม้ได้ด้วยอ่ะเนาะ
อันนี้มีอันเดียวเด้มันมีอันเดียวเด้หางเจ้าหยาๆกันเด้
เรื่องหาง อืม
มันอร่อยเหรอหาง
โอ้สุดๆลองเบิ่ง
เหรองั้นขอ
อ๋อถึกตัวอีกแล้วมั้ง
เจ้าว่า หางหมูกับหูหมีอันอันอันไหนแซ่บ
ข่อยวะ ข่อยวะ
หูหมี หูหมี
เฮ้ยเนาะ
รักเนาะ
ไม่จะเสียบเนาะอืม
จะมาหูหมีเห็นป่ะ
อืม
เนียน
เฮ้ยหูหมีแปลว่า
อู้ ข่อยมีอันนี้อีกเช็ดมือ
อืม
พร้อมข่อยพร้อมเบิดละข่อยบอกเลย
ของเจ้าปะเนี่ย
ของข่อยเบิดละเนาะ
อ๋ออันนี้ฮะ
อ่า
แม่น
อันนี้ของเจ้าปะ
ของข่อยเบิดละเนาะ
โอ
อ้ืม
ดีเลยวะคือหูจะคว่ำเหรอวะ
สุด
บริการดีมาก
ๆอืม อืม
แต่พี่น้องอู้มักน้ำจิ้มแต่ว่ามันหอมบักขามดีป่ะ
อืม
เจ้า
บริการดีเหมือนหยิบมาจากหน้าบ้านเราเลยเนาะ
เอา
แม่น
เจ้าไปได้มาใส่ไอ้สูตรไอ้น้ำจิ้มนี่บักขามเปียก
อันนี้เป็นสูตรอ่าของศรีภรรยา
ทำยังไง อ๋อ
อืม
ครับ
สูตรของเมียหลวงเนาะ
เมียหลวง <laughs> เกินไปหัวหน้า
หูหมู กับหูหมีอันไหนอร่อย
หูหมู เจ้าว่างใดล่ะ
หืม
เสียตี
หูหมู
หูหมีเหมือน
โอ้ยข่อยนะข่อยนะโอ้ยดอก
แต่บ่แซ่บทอกะนุย
กระนุย
อืมกะนุย
มันคืออะไรกระนุย
ก็หนูนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
หนูนาหนูนา
แพงบ่
หยิบยาก
หืม
พันหาเฮือน <laughs> ไม่หน่อข่อยติดแต่พันหาได้สู้นี่ ไปกันข่อยบ่
อย่าว่า บ่กินฟรีก็มีบ่
อืมอ๋อนั่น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 
หยอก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 
หยอกหยอกหยอกเด้อเจเด้อแอบบ่เจ
แซ่บบ่
เนาะ
อร่อย
อืม
อร่อยจริง
ของแท้เขาเนาะ
ของแท้
ของแท้
แต่ว่าว่าว่าสิไปเฮือนล่ะมื้อนึง
อ๋อ
น้ำมันเบิดก่อนกรุณาพาไปเติมน้ำมันด้วยนะ
อีนี่เนี่ย
น้ำมันเบิด
ตัวเอง
วางยาข่อยแล้ว
จ่ายค่าหมูเนี่ยก็ทวงค่าหมูอ้อมๆมันเนี่ย
น้ำมันน้ำมันเบิดว่าสิไปเฮือนล่ะแต่ว่าข่อยเห็นบรรยากาศมันดีมองนี่ข่อยเบิ่งล่ะ
อู้แซ่บพี่น้องครับกินโค้กก่อน
อืม
หัวหน้าเอาน้ำแข็งให้ครับ
อ๋อได้ครับได้ได้
ใส่แน่ใส่แน่ใส่แน่ข้าวเดียว
โอเคโอเคได้บ่มีปัญหา เออ อ้าว ห่วย หมูข่อยล่ะเสียตีเจ้าอยู่ใส่เฮ้ย เสียตีแท้บ่ว่ามื้อนึงวะห่วย กูไปก่อนเด้อ กูไปก่อนเด้อล่ะบัดนี้กูไปก่อนล่ะเด้อพี่น้องเอ้ยว่าพี่หลอกคักๆแล้ว ก็พี่หลอกกลางเว้นวะ ฮะ โอ้ยตายตายกูตาย โอ้ยเนาะ งานเขากูแล้วหลอกกูอีกแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ็ดโจร
อยู่ อยู่ดีๆเอาหมูมาให้กินเฉยเลยเนาะ ลาบเลยอ่ะ
กันไปวะนะ
อืม
อืมแซ่บเสียป่ะ
อร่อยว่ะ
เข้าไปยืนปะ
อืม